น้ำสุกมาก
มาดูนี่ ดูทางนี้หน่อยมาขึ้นมาทีนี้พอขึ้นมา ขึ้นมาออกไกลทางนี้
จะออกไปทางนี้
ทางไหนทางไหนทางไหนไปทางนี้
ทางนี้ เอาเอ่ย
โอ้ย
เย้
นอนเฮ้ย
ออกไกลเสร็จแล้ว
เอาเต้น มาไปเต้นหน้าบ้านเร็วเร็วเร็วไปเต้นใส่เพลง เร็ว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 
มาใช่ มาใช่หนูไหม
เอาเต้นทีนี้เต้น
มาออกไกลวิ่ง
พอแล้วพอแล้ว
ออกไกลอันใหม่